ใครว่าเป็นแม่บ้านแล้วจะยุ่งจนไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวคะ ด้วยเครื่องทอดไร้น้ำมัน Turbo Airfryer ทำให้ปัจจุบันนี้คุณแม่บ้านมีเวลาว่างมากขึ้นในการพักผ่อนอยู่กับครอบครัว พร้อมๆกับมีปาร์ตี้บาร์บีคิวริมสระน้ำกับเพื่อนๆได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการค่ะ เครื่องทอดไร้มัน Turbo Airfryer สามารถช่วยให้ดิฉันทำอาหารได้หลากหลาย ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องทนหน้ามันติดอยู่กับก้นครัวอีกต่อไปค่ะ